สวัสดีครับ YouTube บ้านหวย Channel ครับผม ชุดนี้นะครับจะทำชุดโต๊ดงวดวันที่1วันที่1กันยายนนะครับวันนี้วันที่25ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เหลือไม่กี่วัน ก็ทำชุดโต๊ดให้ ก็ อาจจะมากสักหน่อยนะฮะถ้าเล่นข้างนอกนะฮะเล่นข้างนอกเจ้ามือข้างนอกเจ้ามือบางเจ้าเขาก็จ่ายโต๊ด100นะ ถ้าถึงเจ้ามือโดยตรงแล้วก็ได้ลด 25% 20% ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณเล่นผ่านเสมียน ผ่านคนเขียนหวยเขาอาจจะให้คุณแค่90เขาก็เอาไว้10 บาทเนาะ ก็เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะได้น้อยลงแต่ถ้าคุณเล่นในเว็บไซต์ในเน็ตนะครับ คุณจะได้บาทถึง140 140ถึง150นะแต่มันไม่ลดเปอร์เซ็นต์นะ พูดถึงว่าถ้าเราไม่ลดเปอร์เซ็นต์ข้างนอกลด 25% ก็ใกล้เคียงกันนะ ก็ตก100 กว่าบาทนะ ถ้าลด 25% ถ้าเราไม่เอาส่วนลดนะครับ เราก็ เล่นไปสัก130 140เงี้ย แล้วคูณด้วย100เข้าไปมันก็จะได้ประมาณ140 บาท เท่ากับในเน็ตเนาะ นะครับ ชุดโต๊ะนี้นะครับก็คือหมายถึงมันกลับกันได้นะมันสลับกันได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เอาชุดตัดไปตัดเลยนะครับ คือได้แต่เอาตัวเลข ตัวเคลียร์ก็คือตัววิ่งนะครับ1359นะฮะ13 1935นะฮะเอามาเคลียร์จาก120ชุดนะฮะ แล้วก็เคลียร์ด้วยแต้มนะครับ เคลียร์ด้วย9ตัวมาครบนะฮะ ถ้ามันไม่หลุดนะครับมันก็จะอยู่ในนี้ ถ้ามันไม่เบิ้ลนะครับก็จะอยู่ในประมาณ59ชุดนี้ซึ่งก็เล่นได้นะ ถ้าจะเอาน้อยกว่านี้ก็สมัครเป็นสมาชิกนะ อันนี้มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งนะครับเห็น คอมเมนต์มา ใน <coughs> วิดีโอชุดที่แล้วนะฮะว่าขั้นตอนในการเล่นออนไลน์เนี่ยเล่นในเน็ตเนี่ยทำไงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็หนึ่งคุณก็สมัครขอสมัครเข้าไปนะครับในเว็บไซต์นะครับซึ่งการสมัครนี้ก็ใช้ชื่อนามแฝงนะฮะ อย่างผมก็ใช้สมมุติว่าผมใช้นะฮะ โลตัส 44 โลตัส5678อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็รหัสก็ตั้งขึ้นมาเองนะครับรหัสประมาณ6ตัวแล้วแต่เขากำหนดว่า เขาจะกำหนดเว็บก็จะกำหนดให้ใช้รหัสหลายๆตัวเพื่อว่าคนอื่นจะได้ ไม่เอาของเราไปล็อกอินนะฮะ อันนี้ส่วนที่จะต้องบอกความจริงก็คือว่า1เบอร์โทรศัพท์เรานะฮะ เพื่อจะได้ ส่งข้อมูลมานะส่ง SMS หรือเวลาเขาโอนเงินเข้าบัญชีเราเนี่ยมันก็จะแจ้งมาทางโทรศัพท์นะฮะ อีกประการหนึ่งข้อสำคัญก็คือ ธนาคารนะฮะเราต้องแจ้งเขา โดยตรงนะครับธนาคาร บางคนกลัวนะฮะว่าแจ้งธนาคารไปแล้วเขาจะถอนเงินก็ไม่ได้นะครับถอนไม่ได้นะคุณอย่าไปบอกรหัสเขาแล้วกันนะ <laughs> กลัวไปไม่เข้าเรื่องนะ ก็คือเวลาเราจะเล่นเนี่ยก็ต้องโอนเงินเข้าไปก่อนสมมติว่า คุณจะเล่นโต๊ด59ตัวนี้นะตัวละ100นะครับตัว100ก็เป็นเงิน 5,900 นะสมมตินะ คุณก็โอนเข้าไป 5,900 นะครับ โอนเข้าไปแล้วแล้วก็แจ้งเข้าไปแจ้ง คือเราแจ้งโอนว่า 5,900 ตอนนี้ทางเว็บเขาจะถามเขาจะบอกให้เราโอน 5,900 แล้วมีเศษสตังค์นะ เราก็ต้องทำให้ตรงๆนะครับไม่งั้นเขาหาเราไม่เจอนะ ว่าเช่น 5,900.13 สตางค์หรือ.03 สตางค์ เราก็ต้องแจ้งเราก็ต้องโอนไปตามนั้นตรงๆนะครับ แล้วก็แจ้งเวลาเข้าไปพอโอนแล้วก็แจ้งเวลาไปว่า เราโอนไปเท่านี้เวลาเท่านี้นะครับมันก็จะไปเข้าบัญชีที่เราแทงหวยในโน้ตนะครับ ก็ต้องทำให้ตรงนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องให้ตรง ถ้าเกิดไม่ตรงหรือมันผิดหรือใช้ธนาคารที่เราไม่ได้แจ้งเขานะฮะ มันจะหาไม่เจอนะฮะ เคยมีปัญหานะครับ ผมแนะนำไปเขาก็ โอนธนาคารคนละธนาคารเสร็จแล้วหาไม่เจอก็ไปแจ้งเขาว่าเขาโกงเขาไม่โกงหรอกครับแต่เขาหาไม่เจอนะฮะ คือเราต้องโอนให้ตรงแล้วก็แจ้งเวลาให้ตรงนะครับ มันก็จะไปเข้าบัญชีในนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแทง นะครับไปแทงเขาจะมีตัวเลขให้ เป็นช่องๆให้ เช่น1 2 3แล้วก็กดที่1 2 3 1 2 4แล้วก็กดไปนะ เสร็จแล้วก็ไปใส่ราคาตัวละ100อย่างเงี้ยสมมตินะสมมติตัว100ใส่ราคาแล้วก็กดส่งนะ กดส่งเข้าไปว่า <coughs> เราจะส่งโพยนะ เสร็จแล้วเขา ก็ดูว่า พอส่งโพยแล้วเนี่ย บางอันก็อาจจะขึ้นว่าส่งโพยสำเร็จแล้ว ท่านก็ต้องตอบตกลงนะยอมรับนะฮะไม่งั้น <coughs> เดี๋ยวกลายเป็นว่าเอาเราส่งโพยไปแล้วคิดว่าส่งแล้วก็แล้วกันปรากฏว่ามันยังไม่สำเร็จ แล้วพอเราก็ออกมาจากเว็บพอออกมาจากเว็บหวยมันถูกปรากฏว่าเราไม่ได้ส่งโพยนะมันก็จะยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆอ่านรายละเอียดนะ <coughs> ตอนนี้สำหรับท่านที่ถามมาคุณอะไรพร เป็นผู้ชายนะ ผู้ชายถามมาว่าผมเคยบอกไปทีแล้วจำไม่ได้ก็คืออธิบายดังนี้นะครับ ที่ผมอธิบายไป <coughs> ตอนนี้สมมุติว่า <coughs> ท่านอยากจะถามก็โทรถามนะ จะให้พิมพ์ตอบในนี้มันคงลำบากนะไม่บางทีคุณก็ไม่ได้อ่านนะฮะ ใช้โทรศัพท์ผมให้ไว้เนี่ยให้เบอร์ไว้ หรือ อีกประการหนึ่งคุณมี Facebook คุณขอเป็นเพื่อนผมนะชื่อ Facebook ผมก็นะ ณัฐคมนะ NATTAKHOM SRIPENPONG นะครับ ก็คุณ ค้นหาแล้วก็ <coughs> ขอแอดเป็นเพื่อนมานะครับ แล้วคุณก็บอกว่าคุณต้องการไอ้เว็บไซต์ที่จะสมัคร คือลิงก์ผมจะส่งลิงก์ไปให้ทาง Messenger นะ คุณก็สมัคร คุณก็สมัคร หรือถ้าคุณสมัครไม่ได้ผมสมัครให้ก็ได้นะฮะแต่ถ้าคุณใช้โทรศัพท์เนี่ยมันต้องใช้โทรศัพท์คุณสมัครนะ ผมเอาโทรศัพท์ผมสมัครไม่ได้ ต้องใช้โทรศัพท์คุณสมัคร ก็ค่อยๆอ่านไปนะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับใครๆก็ทำได้ ก็ถ้าจะสมัครจริงก็ แอดของมาเป็นเพื่อนแล้วสอบถามมากันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับชุดโต๊ดนี้ประมาณ59ชุดก็ถือว่าเล่นได้นะ เล่นได้ ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลนะครับแล้วก็มันมี1359 1359นะติดอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็ มันมีแต้มคือขัดแต้ม110หน่วยขัดแต้ม2กับแต้ม9เนี่ยถ้าเอาอยู่นะครับ โต๊ะชุดนี้ก็จะถูกนะฮะ ก็ต้องไม่เบิ้ลนะถ้าเบิ้ลก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถามว่าเราทำไมไม่เอาเบิ้ลด้วยเบิ้ลมันเยอะครับไม่สามารถตัดได้นะ ปกติชุดโต๊ดมาตรฐานเนี่ย ถ้า <coughs> เราไม่รวมเบิ้ลเราจะมี120ชุด ถ้าเอาเบิ้ลด้วยมันเพิ่มอีก100ชุดเป็น220ชุดนะ ทีนี้ชุดเบิ้ลนะเขาไม่ค่อยเอากันเนื่องจากว่า เราใช้ตัวมาตัดไม่ได้นะต้องใช้ตัวมาเคลียร์นะครับ ถ้าใช้ตัวมาเคลียร์ มันถึงจะทำให้น้อยลงนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือชุดโต๊ดงวดวันที่1วันที่1ที่จะถึงนี้นะ1กันยายนนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านประสบโชคดีนะครับสวัสดีครับ